ในเรื่องของพุทธบูชามหาเตชวันโตอีก ความจริงการบูชาพระพุทธเจ้า ท่านกล่าวว่าความดีที่จะพึงได้ นั้นมันมากมายหลายประการ เพื่อยากนักที่เราจะพรรณนาให้จบกันได้ มีตามพระบาลีกันกล่าวว่าถ้าจะมีพระพุทธเจ้าปรากฏขึ้นสองพระองค์ ต่างคนต่างซักถามการบูชาความดีของพระพุทธเจ้า ท่านบอกว่าจะแก้กันไปตอบกันไปสิ้นระยะเวลาหนึ่งกัป คำว่าหนึ่งกัปนี่นับประมาณไม่ได้ยังไม่จบความดีของพระพุทธเจ้า เป็นอันว่าความดีของพระพุทธเจ้านี่มีมาก ยากที่จะพรรณนาให้จบได้ เมื่อความดีของท่านมีมากถ้าเราบูชาท่านเราก็มีผลมากไม่รู้จักจบเหมือนกัน นี่การที่จะพูดถึงความดีของพระพุทธเจ้าให้จบนะอาตมาพูดไม่ได้แน่ เพราะรู้แท้แน่อยู่กับใจแล้วว่าการบูชาพระพุทธเจ้าทำยังไงก็ไม่จบ เมื่อคราวที่แล้วหรือคราวก่อน ได้พูดว่าการบูชาพระพุทธเจ้าเป็นปัจจัยให้นางวิสาขามีรูปสวย คือได้เบญจกัลยาณีมีความดีห้าประการ หวังว่าบรรดาแม่บ้านทั้งหลายและท่านทั้งหลายที่รับฟัง คงจะยังจำได้ เพราะเบญจกัลยานั้น ก็ได้แก่หนึ่งงามผม สองงามริมฝีปากสามงามฟันสี่งามผิว ห้างามวัย หมายความว่าคลอดบุตรคนแรกวัยดีเท่าไรสวยเท่าไรทรงสภาพอยู่อย่างนั้น นี่เป็นอำนาจของพุทธบูชา แต่นี้เราจะมาคุยกันอีก เรื่องของนางวิสาขาอีกเหมือนกัน คือนางวิสาขานี่ชอบบูชาพระพุทธเจ้า แม้แต่เกิดมาในชาติหลังเธอได้เป็นพระโสดาบันตั้งแต่อายุ7 ขวบ ก็ยังบูชาพระพุทธเจ้ายันตาย มีความเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นปกติแล้วก็จริงใจ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเป็นอุปนิสัยเดิมซึ่งเคยบูชาพระพุทธเจ้ามีผล ถึงแม้ว่าตนเองจะระลึกชาติไม่ได้แต่ว่ากำลังใจที่บรรดาท่านพุทธบริษัท น้ำใจที่เคยตั้งมั่นอยู่ในความดีของพระพุทธเจ้ามันไม่ถอยหลัง ที่ท่านกล่าวว่าการสร้างบุญบารมีมันสะสมเข้าไว้ ความจริงความดีที่เราสร้างไว้เราสะสมเข้าไว้เกิดชาติต่อต่อไปก็สร้างสรรค์ความดีเพิ่ม หรือว่าสร้างเติมจนกว่าบารมีจะเต็ม ครั้นเมื่อบารมีเต็มแล้วก็เข้าถึงซึ่งพระนิพพาน คำว่าบารมีนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน เราแปลกันว่ากำลังใจ คือทำกำลังใจให้เต็ม ตามศัพท์ที่ศึกษากันมาเขาแปลว่าเต็มเฉยๆเลยไม่รู้กันว่าเต็มตรงไหน ความจริงใช้กำลังใจให้เต็ม อย่างทานและบารมีเรามีความเต็มใจในการให้ทานเป็นปกติ แต่ว่าการให้ทานนี่เราจะให้ตามกำลังที่เรามีอยู่ ไม่ใช่ว่าให้เกินพอดี ได้เกินพอดีแล้วองค์สมเด็จพระชินสีบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงติว่าเป็นการเบียดเบียนตนเกินไป ฉะนั้นการเต็มใจในการให้ทานไม่ใช่ว่ามีเท่าไรก็ให้หมด อย่างนี้องค์สมเด็จพระบรมสุคตไม่สรรเสริญ ต้องให้แล้วไม่ลำบากสำหรับเรา เขามีร้อยเขาให้ร้อยได้เพราะเขามีเงินมาก ถ้าเราให้ร้อยแล้วหมดอันนี้ไม่ควรให้ ควรให้ที่กำลังใจเราไม่สบายอย่างนี้นั่นจึงจะเป็นความดีแล้วก็เรื่องการให้ทานนี้ก็เหมือนกัน เป็นปัจจัยให้นางวิสาขาเกิดมาในชาติหลัง ปรากฏว่านาง เป็นมหาเศรษฐีใหญ่ คือว่าในตระกูลของนางวิสาขานี่มีเงินนับไม่ได้ ในเวลานั้นเศรษฐีทั้งหลายเขามีนำเงินนับกันเป็นโกดโกด ถ้ามีเงินประมาณ40 โกด ก็ชื่อว่าเป็นอนุเศรษฐีคือเศรษฐีเล็กๆถ้าตั้งแต่80 โกดขึ้นไปก็ถือว่าเป็นมหาเศรษฐีใหญ่ คำว่าโกดในที่นี้ไม่ใช่10 ล้าน ตั้ง0 ล้านขึ้นมาหนึ่งแล้วก็เติมศูนย์อีก3 ศูนย์ ต้องถือว่า 1,000 ล้านเท่ากับ1 โกด ไม่ใช่ล้านแล้วก็โกดสับน้ำมันต่อกัน10 ล้านเท่ากับ1โกดอันนี้ไม่ใช่ คำว่าโกดสมัยนั้นท่านตั้ง1 ล้านเข้าไว้แล้วก็เติมศูนย์อีก3 ศูนย์ ต้องเท่าไหร่ล่ะเป็นพันล้านสิมัน3 ศูนย์ 1,000 ล้านเท่ากับ1โกด แล้วก็40โกดเป็นอนุเศรษฐี80โกดขึ้นไปเป็นมหาเศรษฐี แต่ว่าตระกูลของนางวิสาขานี้ไม่ใช่อย่างนั้น รวยมากกว่านั้นนับเป็นโกดไม่ได้ ต้องตวงกันเป็นโกดโกดเล่มเกวียน ไม่ใช่โกดเหรียญเป็นโกดเล่มเกวียน เงินทองมากมายกว่าท้องพระคลังมากนี่ละบรรดาท่านพุทธบริษัท ตระกูลของนางวิสาขาไม่ใช่ตระกูลคอร์รัปชัน คือหมายความว่าไม่ได้รวยมาเพราะว่าการโกงชาวบ้านเขา ไม่ใช่อย่างนั้น เป็นบุญวาสนาบารมีส่งเสริมเพิ่มเติมเข้าไว้ สนับสนุนให้ตระกูลนี้มีความร่ำรวยเหลือหลาย คือรวยมาตั้งแต่ปู่ มาสมัยพ่อก็เป็นคนรวยมาสมัยนางวิสาขาก็เป็นคนรวย วิสาขาทั้งรวยทั้งสวย น่าสนใจไหมบรรดาท่านพุทธบริษัท เรื่องความสวยสดงดงามนี่ท่านทราบแล้วว่านางวิสาขาทำยังไง อย่างนี้หวังว่าคงจะเป็นที่ถูกใจของท่านสุภาพสตรี ถ้าอยากจะสวยแบบนางวิสาขาบ้างก็ซ่อมพระพุทธรูปที่กำลังสลักหักพัง เรามีทุนซ่อมองค์ใหญ่ไม่ได้เราก็ซ่อมองค์เล็กซ่อมด้วยความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา เพื่อให้ปวงชนประชาที่นับถือพระพุทธศาสนากราบไหว้บูชาเป็นที่เจริญใจ อย่างนี้ผลที่ท่านทั้งหลายจะพึงได้ก็คือมีความสวยเช่นนางวิสาขา คราวนี้เราจะมาว่ากันถึงความรวย ว่านางวิสาขานี่รวยมากรวยบอกไม่ถูก แม่สามีของนาง ให้คนมาขอเรียกว่าพ่อผัว ส่งคนมาติดต่อ เขาถามว่าตระกูลนี้มีเงินเท่าไหร่ ท่านทูตสันติหรือว่าพ่อสื่อทั้งหลายบอกว่าท่านเศรษฐีผู้นี้มีเงิน40 โกด บิดาของนางวิสาขายังนึกในใจว่าเงินแค่40 โกด มันยังน้อยไปกับเงินที่ติดติดก้นเช่นหมากของเรา นี่สมัยก่อนชาวบ้านเขากินหมากกันเมื่อสมัยนี้อาตมายังเป็นเด็ก เขามีเชี่ยนหมากประจำเชี่ยนหมากมีตัวถังขึ้นมาแล้วก็มีฝามีอุปกรณ์วางข้างบน คือเต้าปูน กล่องยากล่องหมากอย่างนี้เป็นต้น แต่ก้นเชี่ยนหมากคือภายในตัวถังก็ใส่อุปกรณ์สำหรับหมากเข้าไว้ แต่บางทีมีเงินทองไม่บ้างเล็กๆน้อยๆก็ใส่ไว้ก้นเชี่ยนหมาก <coughs> ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะจะได้ไม่เป็นการยากเวลาจับจ่ายใช้สอย เล็กๆน้อยๆไม่ต้องเข้าไปหยิบ ในเซฟและในที่เก็บ ไว้บาทสองบาทสลึงสองสลึงตามสมัย เวลาจะใช้ก็หยิบได้สบาย นี่ตระกูลสามีของนางวิสาขาถือว่าเป็นตระกูลใหญ่เป็นมหาเศรษฐีมีเงินถึง40 โกฏ แต่ถ้าว่าธนัญชัยเศรษฐีผู้เป็นบิดาของนางวิสาขายังมีความรู้สึกในใจว่าเงิน40 โกฏนี้ ไม่เท่ากับเศษเงินที่เราเก็บไว้ที่ก้นเช่นหมาก ดูที่เขารวยขนาดไหน เนี่ยก็ทำยังไงถึงจะรวย ท่านกล่าวว่าคนในตระกูลนี้ที่เป็นปัจจัยให้ร่ำรวยมีอยู่5 คน คือหนึ่งท่านเมณฑกะเศรษฐีผู้เป็นปู่ของนางวิสาขา สองท่านนันชัยเศรษฐีผู้เป็นพ่อของนางวิสาขา สามมารดาของนางวิสาขาสี่ตัวนางวิสาขาห้าในบุญผู้เป็นทาส คำว่าเป็นทาสหมายความว่าเดิมนะเป็นทาสต่อมาด้วยอำนาจบุญบารมีอาศัยพุทธบูชาเดิมเป็นสำคัญ เป็นปัจจัยให้ในบุญคนนี้นั้นมีเงินนับเป็นโกดโกดเป็นสิบสิบโกดเป็นล้านเป็นร้อยร้อยโกดเหมือนกัน จึงได้นามว่าในบุญทาสแต่ความจริงสมัยนี้เขาไม่ใช่ทาสแล้วเขามีเงินมาก และคงอยู่ร่วมตระกูลกับท่านธนัญชัยเศรษฐีบิดาของนางวิสาขา เพราะถือว่าเดิมตัวอาศัยท่านอยู่เมื่อร่ำรวยขึ้นมาก็เลยไม่แยกกัน <coughs> กลายเป็นตระกูลเดียวกัน ท่านนั้นหลายทั้งห้าคนนี้นั้นต่างคนต่างบูชาความดีของพระพุทธเจ้าโดยการถวายทาน นี่จะนำตัวอย่างมาเพื่อบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านคิดว่าชาตินี้เรารวยไม่พอ ความมีทรัพย์สินก็พอจับพอจ่ายใช้สอยอยู่บ้างแต่มันไม่ถึงกับฟุ่มเฟือย ถ้าเรามีมากจนใช้ไม่หมดปรากฏว่านับจำนวนไม่ได้ใช้เท่าไรมันก็ไม่สิ้นใช้ทำไรก็ไม่รู้สึกว่ายุบลงไปสึกหลอลงไป อย่างตระกูลนางวิสาขานี่มีความสบายมาก ไม่ต้องไปโกงใครเขาอยากจะได้อะไรก็ได้สมความปรารถนา เราจะสร้างความดีคือการให้ทานการสงเคราะห์ก็ทำได้สะดวก เมื่อเราให้ทานสบายใครมาเราก็ให้ใครอดอยากเราก็ให้ ใครมีความยากลำบากขัดสนจนขึ้นมาเราก็สงเคราะห์ได้อย่างนี้เป็นปัจจัยสร้างความสุข เมื่อได้กล่าวแล้วว่าการให้ทานเป็นปัจจัยของความสุขคือเป็นการผูกมิตรทำจิตให้สบาย จะไปทางไหนก็มีแต่เพื่อนแต่ไปทางไหนก็มีแต่คนรัก เมื่อเรามีคนรักรอบบ้าน แล้วเราจะหนักใจอะไรกับศัตรู นี่ผลของการให้ทาน นอกจากนั้นองค์สมเด็จพระพิชิตมารยังกล่าวว่าทานังสักโสทานัง ผลของการให้ทานมาตายจากความเป็นคนแล้วก็ไปเกิดบนสวรรค์เป็นเทวดาเป็นนางฟ้ามีทิพสมบัติมีร่างกายเป็นทิพย์ ไม่มีความแก่ไม่มีความป่วยไข้ไม่สบายแต่สิ้นบุญเมื่อไรก็ไม่เรียกว่าตายเรียกว่าเคลื่อนลงมาเกิด มีความสุขเป็นพิเศษ และองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ยังกล่าวต่อไปว่าเกิดเป็นคนชาติใดก็ตามคนที่เคยให้ทานไว้ในเขตของพระพุทธศาสนา ทำแบบนางวิสาขาทำจะเกิดไปกี่ชาติก็ตามหาความยากจนไม่ได้ ทั้งนี้เพราะอะไรท่านกล่าวว่าแม้แต่เข้าถึงพระนิพพานแล้วอานิสงส์ยังไม่หมด ที่องค์สมเด็จพระบรมสุคตกล่าวอย่างนี้ก็เพราะว่าการให้ทานแบบนั้น มีอานิสงส์มากหลังจากชาตินั้นไปเป็นเทวดาแล้วถ้าเกิดมาเป็นคน กี่ร้อยชาติกี่พันชาติก็ตามกว่าจะเข้าพระนิพพานขึ้นชื่อว่าความยากจนเข็ญใจย่อมไม่ปรากฏ นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัท การให้ทานมีผลดีแบบนี้ อย่าลืมว่าพระชอบพูดแต่ในการให้ทานไม่ใช่อย่างนั้น ไม่ใช่พระเป็นผู้บ่อนทำลายความสุขของสังคม นี่พระแนะนำในการให้ทานคือเป็นการเฉลี่ยความสุขซึ่งกันและกัน เมื่อเรามีความสุขเขามีความสุขไม่มีใครมีความทุกข์ก็มีแต่ความแช่มชื่น ภัยอันตรายก็ไม่เกิดขึ้นกับเราโบราณท่านกล่าวว่าเราจะล้อมรั้วก็ให้ล้อมด้วยเขี้ยวด้วยงา ก็หมายความว่าให้การบริจาคทานสร้างความเป็นมิตรเข้าไว้ เมื่อเรามีมิตรเป็นที่สะกิดใจ เป็นที่รักที่ใคร่ไปไหนก็มีแต่มิตรไม่มีศัตรู ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทลองคิดดูที่เราจะมีความสุขหรือมีความทุกข์ นี่เป็นอันทราบว่าเราก็มีความสุข ตอนนี้มาดูตัวอย่างนางวิสาขาเขาทำยังไง จึงได้เป็นคนมีความร่ำรวยมากแสนมาก ยากเหลือเกินที่จะหาคนรวยได้อย่างนางวิสาขา นี่ความสวยก็สวยหาคนเสมอเหมือนไม่ได้อยู่แล้ว ยังจะมารวยอีก ถ้าจะคิดไปตามภาษาชาวบ้านธรรมดา ก็เรียกว่าแหมแกทั้งสวยทั้งรวยสิจนน่าอิจฉา แต่ความจริงไปอิจฉาริษยาแกไม่เป็นประโยชน์แกทำเป็นตัวอย่างมาแล้วเราสบาย เพราะอะไรก็ตามถ้าบุคคลใดเขาทำให้เป็นตัวอย่างมีประโยชน์มีคุณไม่มีโทษมีความสุข เราเป็นคนทำที่หลังนี่เรามีความสบายมากไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องพยายาม ใคร่ครวญแล้วพิจารณาแล้วหาที่ปรึกษาหารือแล้วจึงจะตัดสินใจ เพราะกิจนั้นถ้ายังไม่เคยทำและยังไม่เคยได้มันต้องเป็นอย่างนั้น ถ้ามีคนเขาทำแล้วเขาได้แล้วเราก็มีความสุขใจหวังได้แน่ ว่าถ้าเราทำตามเขาบ้างเราก็จะมีความสุขเช่นเดียวกับเขาเราจะมีผลดีเช่นเดียวกับเขา เอาคุยกันไปเวลาเหลือ10 นาทีเศษ มาดูดีด้วยว่านางวิสาขาทำยังไง เรื่องนี้ปรากฏมาในพระธรรมบทขุททกนิกาย องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเทศน์ไว้ ว่าถอยหลังจากชาตินี้ไปประมาณแสนกัป สมัยนั้นยังมีพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งทรงอุบัติขึ้นในโลกมีนามว่าพระวิปัสสีทศพล ในสมัยนั้นองค์สมเด็จพระทศพลมีบริวารประจำคือว่าพระสงฆ์ที่เป็นอรหันต์ประจำประมาณ 200,000 รูป และก็ยังมีพระอรหันต์ทั้งหลายที่แยกย้ายกันอยู่ต่างหาก สำหรับประจำนี้ถ้าจะเปรียบเทียบกับพระมหากษัตริย์ ก็เรียกว่าข้าราชบริพารในพระราชสำนักประจำอยู่กับพระองค์ ส่วนพระสงฆ์ที่แยกย้ายอยู่ตามวัดต่างๆนับประมาณไม่ได้ ในการนั้นนางวิสาขาเกิดเป็นสตรีคนหนึ่ง มีฐานะไม่ใช่เศรษฐี แล้วก็มีฐานะไม่ใช่คหบดี เป็นคนอย่างเราเราท่านท่านทั้งหลายที่กำลังรับฟังอยู่เวลานี้ คือมีฐานะพอกินบ้างใช้บ้างแบบธรรมดาธรรมดา แต่ว่ามีสตรีนางหนึ่งเป็นเพื่อนของนางวิสาขา เธอเป็นลูกของมหาเศรษฐีใหญ่ มีเงินนับไม่ได้ นับล้านนับโกดนับร้อยโกดนับพันโกดนับหมื่นโกดแสนโกดไม่ได้ ถ้าจะนับเป็นเหรียญ ต้องนับเป็นร้อยร้อยพันพันโกดเล่มเกวียนแบบนางวิสาขานี่แหละ จึงจะนับได้ เธอมีเงินมากเหลือเกินแต่ว่าไม่ถือตัว ทั้งที่นางวิสาขานี่เป็นคนที่จนแสนจนถ้าจะเทียบกับฐานะของนาง สตรีผู้นั้นผู้เป็นเพื่อนเก่ามาตั้งแต่เด็กก็ไม่เคยแสดงความรังเกียจ มีความรักใคร่ถือว่านางวิสาขาเป็นมิตรสนิทชิดเชื้ออยู่ตลอดเวลา แต่ว่าสำหรับเธอนั้นเป็นผู้บำรุงพระพุทธศาสนา คือว่าพระพุทธเจ้าเสด็จมาประจำอยู่ในเมืองนั้นในการใด จะมีพระสงฆ์ติดตามมากี่แสนกี่ล้านองค์ก็ตาม นางสตรีผู้นั้นผู้เป็นเพื่อนของนางวิสาขารับอุปการะทุกเวลา ทั้งสถานที่อยู่เครื่องใช้ไม้สอยทุกอย่างตามความจำเป็นของสมณวิสัย ตลอดจนอาหารการบริโภคยารักษาโรคทุกอย่างนาง รับอุปการะทั้งหมด เป็นเหตุให้สาวกขององค์สมเด็จพระบรมสุคตมีพระพุทธเจ้าเป็นประธานมีความสุข ไม่ลำบากไม่ได้ความเป็นอยู่ ที่เป็นอย่างนี้องค์สมเด็จพระบรมครูท่านกล่าวว่าก็เพราะว่านางบำเพ็ญในกุศลทานมีการถวายสังฆทานเป็นต้น ต่อมาองค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เทศผลของการถวายสังฆทาน ว่าการถวายสังฆทานนี้มีผลมากตามลำดับของทาน ได้กล่าวว่าการให้ทานกับสัตว์เดรัจฉาน100 ครั้งมีผลไม่เท่าให้ทานกับคนที่ไม่มีศีล1 ครั้ง การให้ทานกับคนที่ไม่มีศีล100 ครั้งก็มีผลไม่เท่ากับให้ทานที่มีคนที่มีศีลบริสุทธิ์1 ครั้ง การให้ทานกับคนที่มีศีลบริสุทธิ์100 ครั้งมีผลไม่เท่ากับให้ทานผู้ปฏิบัติเพื่อพระโสดาปัตติมรรค1 ครั้ง คำว่าปฏิบัติเพื่อพระโสดาปัตติมรรค กรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานด้วยความตั้งใจจริง หวังจะเป็นพระโสดาบันแต่ยังไม่ได้ เรียกว่าท่านผู้ปฏิบัติเพื่อพระโสดาปัตติมรรค นี่การถวายทานกับท่านที่ปฏิบัติเพื่อพระโสดาปัตติมรรค100 ครั้ง ก็ไม่มีผลเท่ากับถวายทานกับพระโสดาปัตติมรรคเอง1 ครั้ง ถวายทานกับพระโสดาปัตติมรรค100 ครั้งก็มีผลไม่เท่ากับถวายทานกับพระโสดาปัตติผล1 ครั้ง ถวายทานกับพระโสดาปัตติผล100 ครั้งก็มีผลไม่เท่ากับถวายทานกับพระสกิทาคามิมรรค1 ครั้ง ถวายทานกับพระสกิทาคามิมรรค100 ครั้งก็มีผลไม่เท่ากับถวายทานกับพระสกิทาคามิผล1 ครั้ง นี่ถวายทานกับพระสกิทาคามิผล100 ครั้งก็มีผลไม่เท่ากับถวายทานกับพระอนาคามิมรรค1 ครั้ง ถวายทานกับพระอนาคามิมรรค100 ครั้งก็มีผลไม่เท่ากับถวายทานกับพระอนาคามิผล1 ครั้ง ถวายทานกับพระอนาคามีผล100 ครั้งก็มีผลก็ไม่เท่ากับถวายทานกับพระอรหัตตมรรค1 ครั้ง ถวายทานกับพระอรหัตตมรรค100 ครั้งก็มีผลไม่เท่ากับถวายทานกับพระอรหัตผล1 ครั้ง นี่ถวายทานกับพระอรหัตผล100 ครั้งก็มีผลไม่เท่ากับถวายทานกับพระปัจเจกพุทธเจ้า1 ครั้ง ถวายทานกับพระปัจเจกพุทธเจ้า100 ครั้งมีผลไม่เท่ากับถวายทานกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า1 ครั้ง นี่ถวายทานกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า100 ครั้งก็มีผลไม่เท่ากับถวายสังฆทาน1 ครั้ง นี่ถวายสังฆทาน100 ครั้งก็มีผลไม่เท่ากับสร้างวิหารทานไว้ในพระพุทธศาสนา1 ครั้ง นี่เมื่อนางผู้เป็นเพื่อนของนาง ขอโทษ นางวิสาขาสมัยนั้นชื่อว่าอะไรก็ไม่ทราบ ท่านไม่บอกชื่อ เมื่อได้ฟังองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเทศน์ว่าการถวายสังฆทานมีอานิสงส์มาก แม้แต่ถวายทานในองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเองถึง100 ครั้ง ก็มีผลไม่เท่ากับถวายทานแก่ถวายสังฆทาน1 ครั้ง เพราะการถวายสังฆทานนี้ก็ต้องปรารภพระพุทธเจ้าเป็นประธาน เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราถวายทานแก่พระสงฆ์ เราก็ต้องน้อมจิตถึงพระพุทธเจ้าด้วยเพราะคำว่าสังฆทานแปลว่าทานเพื่อหมู่ไม่ใช่เพื่อบุคคล นี่เป็นส่วนสาธารณประโยชน์ เมื่อนางได้ฟังอย่างนั้นแล้วจึงได้อาราธนาองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว พร้อมไปด้วยพระสงฆ์ตามสมควร ไปรับสังฆทานที่บ้าน เมื่อองค์สมเด็จพระพิชิตมารทรงรับด้วยอาการดุษณีภาพ นี่หมายความว่าพระพุทธเจ้าเวลาท่านรับนิมนต์ท่านไม่ออกปากว่ารับได้ ถ้านิมนต์แล้วท่านไม่ขัดท่านเฉยถือว่ารับ เมื่อถึงเวลาแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วพร้อมไปด้วยพระสงฆ์ก็ไปที่บ้านของนาง นางก็ถวายทานแก่พระพุทธเจ้ากับพระสงฆ์ตามกำลังฐานะที่พึงจะถวายได้ อาจจะมีแกงเลียงตำลึงสักถ้วย มีต้มยำสักหม้อมีพริก สักถ้วยหนึ่งมีปลาร้าสักถ้วยหนึ่งมีผักดิบมีผักต้มอะไรเป็นต้น คือแบบเป็นของธรรมดาธรรมดาเพราะว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ดีพระสงฆ์ก็ดี เป็นผู้เลี้ยงง่าย ใครเขาเลี้ยงแบบไหนก็ได้แบบนั้นคือว่าพระองค์ไม่รังเกียจ ไม่ใช่ว่าเป็นพระสำรวย เวลามียศถาบรรดาศักดิ์ขึ้นมาต้องกินข้าวด้วยตะลุ่มมก ต้องกินจานแก้วจานเงินจานทองสำรับสวยๆพระดีถ้าไม่ทำแบบนั้น อย่าทำแบบนั้นก็เป็นพระนรกเท่านั้นพระดีเขาไม่คิดคิดแต่ว่าถ้าชาวบ้านมีศรัทธาแล้วเป็นใช้ได้ เมื่อนานถวายทานแล้วจึงเข้าไปกราบองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วสมภนามวิปัสสีทศพล ตั้งมโนปณิธานกับองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าการถวายสังฆทานครั้งนี้ ขอผลบุญอันนี้จงส่งให้หม่อมฉัน ในชาติต่อไปได้มีโอกาสเลี้ยงดูพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา เป็นผู้บำรุงพระพุทธศาสนาเช่นเดียวกับสตรีซึ่งเป็นญาติเป็นเพื่อนของหม่อมฉันเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ นี่นางกล่าวเจตนาไม่ใช่หวังความเป็นเศรษฐีต้องการอย่างเดียวคือเลี้ยงพระสงฆ์ให้มีความสุข นี่ดูเจตนาของนางให้ดีบรรดาท่านพุทธบริษัท เมื่อองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคได้ทรงสดับแล้วสมเด็จพระประทีปแก้ว ก็ทรงตรวจดูด้วยอำนาจพระพุทธญาณก็ทราบชัด เมื่อทราบแล้วองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่าภคินิดูกระน้องหญิง นับตั้งแต่นี้ไปอีกแสนกัป จะมีสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งมีนามว่าพระสมณโคดม สมัยนั้นเธอจะเป็นลูกของธนัญชัยเศรษฐีมีปู่ที่มีนามว่าเมณฑกะเศรษฐี เธอมีนามว่านางวิสาขาจะมีทรัพย์สินรวยมากนับไม่ได้ และจะเป็นผู้อุปถัมภ์พระพุทธศาสนามีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประธาน นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน หลังจากชาตินั้นแล้วนางวิสาขาก็ท่องเที่ยวอยู่บนสวรรค์ สิ้นกาลนานเมื่อองค์สมเด็จพระวิชิตมารทรงอุบัตินางก็มาเกิดเป็นลูกธนัญชัยเศรษฐี แล้วก็ได้บรรลุพระโสดาบันตั้งแต่อายุ7 ขวบ แล้วเกิดความมั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินจนนับไม่ได้เอาละบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เรื่องราวของพุทธบูชามหาเตชวันโตสามารถทำบุคคลให้ร่ำรวยมีทรัพย์สินคราน มีทรัพย์มากนับไม่ได้ก็กล่าวมาแล้วพอสมควรในเรื่องราวของนางสาขามหาอุบาสิกา เวลานี้สัญญาณบอกหมดเวลา30 นาทีปรากฏแล้วก็ต้องขอลาบรรดาท่านพุทธบริษัทก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี